สวัสดีครับ อยู่กับผมเว็บซ่าเกมเมอร์คุง วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ วันนี้เราจะเล่นโหมด ตีหมอนกันนะครับ เซิร์ฟนี้ ก็เป็นเซิร์ฟที่ผม cast มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ โอเค เมื่อไหร่มันจะได้เล่นวะเนี่ย บางห้องแม่งก็เริ่มเล่นกันแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเล่าเกี่ยวกับบัตร True Money นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจกนะครับ เพราะ ยังไม่มีคนกด ไลค์ให้ผมนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคนกดไลค์ให้ผมแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับ ก็ รอดูต่อไปนะครับว่าใครจะได้บัตร True Money นะครับ บัตร True Money ที่ผมจะแจกนะครับ ก็เป็นบัตร True Money 50 บาทนะครับ ก็ ใครอยากร่วมสนุกต่อผมก็จะแจก คือ 50 100 200 300 1000 นะครับ เอ้ย 300 ด้วย ก็จะใช่นะ เมื่อไหร่มันจะได้เล่นเนี่ย ก็รอกันต่อไปนะครับ เซิร์ฟนี้ผมก็จะ ไม่แจกดีกว่า นะครับ ได้ยัง ใครอยาก ให้ผมเปิดหน้าให้ทุกท่านดูระหว่างตอนถ่ายคลิป ให้กด1นะครับ และให้กด subscribe แล้วก็กดไลค์ไอคลิปเก่าที่ผมได้โชว์คลิปนั้นนะครับ ไอคลิปที่ผมบอกว่าจะสอนบอกกฎเกี่ยวกับการได้บัตร True Money นะครับ ให้กด ไลค์คลิปนั้นเลยนะครับ ถึง 5 ไลค์ แล้วก็กด ไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ให้พิมพ์ว่า ขอดูหน้าหน่อย แล้วก็กด1นะครับ ถ้าถึง เอาไงอะ5 ไลค์นะครับ ผมก็จะให้ดูหน้าผม โอเคนะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะ อ๋อโอเค ลืม <laughs> โอเค มีคนถามผมมาว่า จะ ทำยังไงให้พูดเสียงดัง ขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่า ไม่รู้เหมือนกันว่า จะพูดเสียงดังยังไงนะครับ
อ๋อที่เป็นหลับตาแล้วก็
เพราะ ผม ก็คือตอนลงคลิปอะเสียงมันดังอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะครับ อาจจะเป็นปัญหาเพราะ โทรศัพท์ของคุณก็ได้นะครับ หรือ อาจจะเป็นเกี่ยวกับปัญหา เรื่อง อะไรของคุณผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ หาปัญหาแล้วก็ แก้เองนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็ให้กดซับกดไลค์ให้เยอะๆนะครับ โอ้แม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แล้วทรายมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ คือเป็นสีใช่ป่ะ เราก็นึกว่าเป็นอย่างอื่น แม่งบักชัวร์ ได้3ก้อน เฮ้ย นาย มาทางนี้หน่อย มาช่วยทางนี้หน่อย เดี๋ยวเราเก็บเหล็กให้
กินนี่แบบว่า แล้วมันพูดแล้วว่าเป็นรสอะไร
อ๋อนี่
เป็นอะไรเป็นรสอะไร
โอเค มาเรื่อยๆเลย
รสอะไรก็เลือกอะรสอะไร พอมันกินปลาพอด้วย
เฮ้ย นายอยากเป็นพระเอกเหรอ โอ้ยโอ้ย ตกเลย
ว่ารสองุ่น
เสียใจเลยครับ
สีชมพู นะ และ สีชมพู
ขอให้สีชมพูชนะก็แล้วกันนะครับ ทางนี้แม่ง เพื่อนเราตกเหรอ เกมแม่งบั๊กชัวร์
สีเหลืองเอาสีเหลืองต้องเอาอันเดียว เอาอย่าเพิ่งไม่ใช่หรอ โอ้ยขออีก เพราะว่า
โอเค
เลมอน ขอให้น้องว่ารสเลมอนมันเปรี้ยว
โอ้ยเจ็บ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
ไอ้นั่นตายเว้ย
ไป
ก็ขอให้ได้ทองเธอ ได้ทอง ได้ทอง ขอให้ได้ทอง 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 ขอ โอเคได้ละ
เฮ้ยอย่าปิดตาพอยังปิดเลยพอยังให้น้องปิดพอยังอยากปิดแล้ว
What the คือ สีชมพูแพ้เหรอ โอ้ ไม่นะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการ ได้บัตรทรูมันนี่นะครับผมก็เข้าไปเลย นะครับนี่
เอากี่แล้ว
ผมก็ ตอนนี้มีไลฟ์อยู่3ไลฟ์นะครับ ดูประมาณ17ครั้ง โอเค 3คนถึง5คนเท่านั้นมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมแต่ มีไลฟ์แค่3คนเท่านั้นนะครับ
ส้ม
ไลค์3คน นั้นหรอก็ได้นี่แต่ ไอคนไลค์คนนั้นนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิไลค์2นะครับเพราะ ผมกดไลค์ไป1ครั้งกดไลค์ให้ตัวเองนะครับก็แล้วจากนั้นอีก2คนนะครับเหลือก็แปลว่าเหลืออีก1คนนะครับ แต่ไอคนที่มาไลค์ให้ผมนะครับ ไม่ยอมมาตอบคอมเมนต์นะครับก็ ไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือไม่ ไม่นะครับผมก็คงจะให้กับคนอื่นไปนะครับ เฮ้ยนี่ใครอ่ะ อ๋อคุณฮาร์ทีวีนะครับ โอเค ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ